สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟ.เฟ้น รถไถซิ่งนะครับผม กะคลิปนี้จะมารีวิวรถนะครับผม เป็น Kubota นะครับ L4018 SP นะครับผม รถปี 64 นะครับผม เป็นรถปี 64 นะครับ ชุดแต่งกะน่าจะเต็มอยู่นะครับผม <laughs> แต่งเต็มเลยนะครับคันนี้ กะมาพร้อมชุดท่อนะครับผม ตัวนี้เป็นแฝด 2 นะครับ ท่อตรงนะครับผม กะแฝด 2 เป็น 6 นิ้วนะครับผม 6 นิ้ว 2 ใบนะครับผม ตัวนี้ได้มาราคา 2,300 นะครับ ท่อตรงนี้ 2.5 นิ้วนะครับผม ได้มาราคา 2,100 นะครับ ตัวนี้เป็นของอันรถไถซิ่งนะครับผม ชุดคอตัวนี้มาสร้างเองนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กนะครับ บ่เชื่อมดัดงอนะครับผม โอ้ จนสิดัดมุมได้นะครับ ยากนะครับผม เพราะว่ามัน ท่อนี่มันบ่ได้ออกมา 90 นะครับ มันออกมาเด๋อๆ จักหน่อยนะครับผม เด๋อมาทางนี้จักหน่อย มันบ่ได้ออกมาเป๊ะจั่งซี้นะครับ มันออกเด๋อมาจั่งซี้นะครับผม แก้หลายจุดอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับผม กะชุดกระจกนะครับผม ชุดกระจกนี่เป็นของเสี่ยหนุ่มนะครับผม ซูมิโตโม SH 130 นะครับผม เพิ่นให้มานะครับ 15 บานนะครับผม ตัวนี้ ครับ มันบ่มีขามานะครับผม ได้เอาเหล็กมาแต่งเอานะครับ ซื้อเหล็ก เหล็กแบน 2 นิ้วนะครับผม ครับ แต่งใส่เอานะครับ สปอตไลท์นะครับผม ถ่ายรูป สปอตไลท์ได้มาดวงละ 220 นะครับผม สี่ดวงนะครับ พร้อมครอบนะครับผม 220 นี่ สี่ดวงนี่ 880นะครับ ก็ ประกับนะครับผม ประกับจับไฟนะครับ ตัวนี้คู่ละ50นะครับผม แล้วก็ LED นี่ น่าจะ100กว่าบาทนะครับผมคู่นี้ แล้วก็ได้ซื้อเพิ่มก็เป็นของอนะครับ ของอนี่ ห้าตัวนะครับ ของอสแตนเลส200กว่าบาทนะครับผม กับขอบทั้งเทิง เพิ่นก็ให้มาอีก6ดวงนะครับผม มาจากไฟ4ดวงแล้วซื้อเพิ่มอีก3ดวงนะครับดวงละ30บาทนะครับผม ไฟ บัตเตเนตนี่พร้อมหมวกนี่ ไฟนี่ ดวงละ100นะครับผม หมวกดวงละ50นะครับ600นะครับผม600นี่หมวก350หมวก300นะครับผม หมวก300ไฟ600นะครับ เป็น900นะครับผม แล้วก็มิชลินนี่ตัวละ120นะครับ2ตัว แล้วก็มีแต่ไฟฟ้าตัวนี้ได้มา350นะครับผม นี่นะครับตัวนี้ได้มา350นะครับผม แล้วก็ ตัวชุดเหล็กนี่นะครับเหล็กค้ำหลังคานี่ซื้อเหล็กเส้นมานะครับ ตีไปพร้อมเฮ็ด300นะครับผม แล้วก็ ขอบพวงมาลัยนี้ ราคา300นะครับ สีน้ำเงินนะครับผม ใส่แล้วสวยนะครับ ผ้าพื้นละ30บาทนะครับผมผ้าสี สี่ผืนนะครับผม เดี๋ยว40ก็เสาธงนี่ก็ DIY เอานะครับผม มันเป็นโครงเต็นท์กลางนอนนะครับผม ตัวนี้ก็เป็น DIY กันนะครับ ตัวนี้เป็นก้าน ฉีดยานะครับผมเอามาถูบอลนะครับซี่บักอย่างยากเลย <laughs> เป็นแต่เลสมันเจาะยากนะครับผม ประมาณนี้ครับมาเบิ่งไฟนะครับผม ไฟนี่เป็น ผมเฮ็ดไว้สองสเต็ปนะครับผม เป็นแบบเฮ็ดไว้สองสีนะครับ ผมบ่ได้ต่อใส่ไฟเลี้ยวนะครับผมอ้าว ข้างนั้นบ่ออกว่ะ ไฟมีสีเขียวนะครับผม
แต่คุณเสียเมียนเขา มันน่าบ้ากูว่าแล้วว่ากูเกิดมากูไม่ อาบาเงินกูเสีย เอาให้พ่อ200
ไฟมีสีเป็น ดุมเขียวนะครับผม ไฟดุมเขียว ขอบน้ำเงินนะครับผม ขอบน้ำเงินแล้วก็ อีกสวิตช์หนึ่งเป็น นี่สวิตช์ที่สองอีกสวิตช์ที่สามเป็นไฟร่วมนะครับผม ไฟร่วมนี่มีเขียวและน้ำเงินแล้วก็ไอบูมนะครับข้างๆ ตัวนี้ น่าจะขาด รถมาถ่ายรูปไปซื้อแล้วครับ
เอาเส้นมาเฮาไปนั่งโต๊ะเพิ่นให้เท่าไหร่จักบาทเป็น
เป็นไง550แม่น จะได้บัตร ในทอนบ่
กูสิบ่ทอกันอยู่ติ
บ่
บ้านใดอันนี้ไหม
โอ้โห
แล้วเธอสิหาอ่าน
ครับ550เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งมุมมองทางเทิงนะครับผม มุมมองเทิงครับประมาณนี้เลยนะครับ ก็สิเป็นหกๆจักหน่อยนะครับผมเคียงตาจักหน่อยนะครับ สปอตไลท์ติดข้างเดียวนะครับข้างนี้ กาวบ่ลงนะครับกาวบ่ดีนะครับ ข้างนี้กาวบ่ดีนะครับ ออกข้างเดียว เฮ้ย
เอาไปแห่บ้านไหนรถไฟอ่ะ
<laughs> รถแต่งนะ
ยกผานเกินลูกยกผานเกิน อันนี้มันตกแทง สำลงไฟเลย
ฟังเสียงท่อนะครับผมท่อเป็นพักเดิมใส่นกหวีดนะครับหวีดบ่แห้งนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม เสียงท่อ ก็ ดังดีนะครับเสียงท่อเสียงต่างกันเลยนะครับ ใส่ท่อตรงกับหม้อก๋วยเตี๋ยวนี่เสียงจะต่างกันอย่างแรงนะครับผม ใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวนี่สิอยากไล่นะครับ อยากไล่ไปอย่างแรงเลยล่ะ คลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม ราคาของก็ไปบวกเอานะครับผม ก็รวมกิ๊กก๊อกนำก็ เกือบหมื่นเหมือนเป็นหมื่นนะครับผมถ้าแต่งมานี่ หมื่นหน่อยๆนะครับ ขอจบไปเพียงส่ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ